ลดให้อีกหน่อยไม่ได้เหรอ ถ้าได้ราคาดีๆ ฉันอาจจะซื้อเพิ่มอีกหลังก็ได้นะ
ตอนนี้หนูลดไป 10% แล้วนะคะ แทบไม่เหลืออะไรแล้ว
งั้นหนูก็เอาค่าคอมส่วนของสองคนนั้นมาให้ป้าสิ
ไม่ได้นะคะ ทำไมจะไม่ได้ มันเป็นผลประโยชน์ของบริษัท ถ้าใครไม่รักษาผลประโยชน์ของบริษัท ฉันจะไล่ออก
Lovely Family TV
ยอดขายเดือนนี้ใกล้ทะลุเป้าแล้วนะ ขอให้ทุกคนเร่งมืออีกนิด ถ้าปิดยอดสิ้นเดือนนี้แล้วทะลุเป้า นอกจากพวกเราจะได้ค่าคอมแล้ว พวกเธอยังจะได้ผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะ
ใครเหรอคะผู้จัดการ
ก็ฉันไงล่ะ ทางสำนักงานใหญ่แจ้งมาว่า ฉันมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
หัวหน้าคะ หนูมีเรื่องจะขอเสนอค่ะ
อะไร
เดือนนี้ฟ้าป่วยหยุดไปหลายวัน ค่าคอมเดือนนี้เราหารให้เท่ากันได้ไหมคะ
ไม่ได้ จะบ้าเหรอ ฉันกับเธอเหนื่อยกันแทบตายกว่าจะขายบ้านได้แต่ละหลัง ทำไมต้องมาแบ่งให้คนอื่นด้วย
แต่
พี่ออม ไม่เป็นไร หนูไม่ได้ขายจะเอาค่าคอมได้ยังไง
ถูก เอาล่ะ บ้านเหลือไม่กี่หลังแล้ว รีบปิดงานกันให้ได้นะ
ค่ะ
นี่หนูนี่หนู
คะ ตัดสินใจแล้วใช่ไหมคะ
ลดให้อีกหน่อยไม่ได้เหรอ ถ้าได้ราคาดีๆ ไม่แน่ ฉันอาจจะซื้อเพิ่มอีกหลังก็ได้นะ
ใช่ บ้านโครงการนี้สวย พวกเราอยากได้จริง
ตอนนี้หนูลดไป 10% แล้วนะคะ แทบไม่เหลืออะไรแล้ว
จริงเหรอ ไม่เหลืออะไรแล้วจริงเหรอ
ๆ นี่ ไม่มีใครทำอะไรโดยไม่ได้อะไรหรอกนะ
ฉันว่าเธอยังลดได้ไม่สุด อย่าลืมสิ ฉันซื้อเงินสดนะ
เอาแล้วไง เจอยีป้าเคี่ยวลากดินเข้าจนได้
เอาว่าไง
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูเอาค่าคอมของหนูเป็นส่วนลดให้ก็ได้ค่ะ
แล้วลดให้เท่าไหร่
ลดให้ 5% ค่ะ
ฮะ หนู ค่าคอมที่ไหนเขาให้ 5% ไม่มีหรอกโกหกตกนรกนะ
สงสัยวัยรุ่นสมัยนี้คงไม่กลัวตกนรกกันละมั้ง
นั่นน่ะสิ
5% จริงๆค่ะ พวกเรา3คนได้คนละ 5% แต่ถ้าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการก็จะได้เพิ่มเป็น 10% ค่ะ
งั้นหนูก็เอาค่าคอมส่วนของสองคนนั้นมาให้ป้าสิ หนูจะได้มีผลงาน
เดี๋ยวก่อนฟ้า
อะไรเหรอพี่ออม
ค่าคอมลูกค้าเจ้านี้ พี่ยกให้ฟ้านะ พี่ไม่เอา
อะไร ฟ้าไม่เอาหรอก เหนื่อยด้วยกันก็ต้องหารกัน ฟ้าไม่เอาเปรียบพี่ออมหรอก
ฟ้า แต่ว่า
ออม ฟ้า
มีอะไรเหรอคะหัวหน้า
ฉันว่าจะขอหักค่าคอมพวกเธอ เอาไปลดให้ลูกค้าฉัน
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ มันเป็นผลประโยชน์ของบริษัท ถ้าฉันขายได้ บริษัทก็ได้ลูกค้า แล้วแต่นะ ถ้าใครไม่รักษาผลประโยชน์ของบริษัท ฉันจะถือว่าบกพร่องในหน้าที่ ฉันจะไล่ออก มองอะไรลุง มาซื้อบ้านหรือมางัดบ้านเนี่ย คุณลูกค้าค่ะ ข่าวดีค่ะ
ว่ายังไงบ้างลูก
สิ่งที่ลูกค้าปรารถนาบีมจัดให้แล้วค่ะ
หรอ งั้นเรารีบไปเซ็นสัญญากันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
คุณลุงคะ หนูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ส่วนลดที่หนูสัญญากับคุณลุงไว้ หนูคงลดให้ไม่ได้แล้ว เพราะหัวหน้าหนูเขาหักค่าคอมเป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ลุงเข้าใจ ลดไม่ได้ก็ไม่ต้องลด
ฟ้า ไม่ได้ คนเราต้องมีสัจจะอย่าผิดคำพูด
แล้วพี่ออมจะทำยังไง
ส่วนลดที่สัญญากับคุณลุงไว้ หักจากเงินเดือนพี่
พี่ออม
ฟ้าใกล้มืดแล้วค่ะ บีมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่บอสมาประกาศผลด้วยตัวเอง บีมสัญญาเลยค่ะ ว่าบีมจะทำหน้าที่ผู้จัดการให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หัวหน้าคะ แต่บอสเขายังไม่ได้ประกาศเลยนะคะ ว่าใครจะได้เป็นผู้จัดการ ไม่แน่ คนดีๆอย่างพี่อาจจะได้เป็นผู้จัดการก็ได้นะ
ฟ้าไม่เอาน่ะ
อย่างยายออมเนี่ยนะ จะมาเป็นผู้จัดการ ไม่มีวาสนาหรอกอุ๊ย แต่ถ้าได้เป็นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ฉันจะหัวเราะเป็นภาษาตุรกีเล ย
ใช่ครับ ตำแหน่งผู้จัดการของสาขานี้ เป็นของคุณออมครับ
ได้ยังไงอะคะยายออมจะมาเป็นผู้จัดการได้ยังไงคะบอส
คุณรู้ไหม ว่าคุณขายบ้านให้ใคร
ก็ ลูกค้าสองท่านไงคะ เขามาซื้อเงินสดด้วยนะคะบอส
คุณจุ๋มกับคุณออย เขาเป็นพวกซื้อมาขายไป เขาจะไปกดราคาบ้านให้ถูก เพื่อขายได้กำไรเยอะๆ ซึ่งผิดเจตนารมณ์ของโครงการเรา ที่อยากได้ลูกค้าเป็นผู้อยู่อาศัยจริง
อ้าว นี่เราเสียรู้ยายป้ามหาปลัยจนได้เหรอเนี่ย
ๆ แล้วค่าคอมที่คุณหักจากพนักงานคนอื่น คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะครับ
พี่ออม บอสรู้ได้ยังไงอะ
ผมจะหักจากเงินเดือนของคุณ คุณบีม
หักเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณออม คุณฟ้า
คะบอส
คุณพ่อผมฝากขอบใจพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะ ที่มีน้ำใจให้กับท่าน
คุณพ่อ
ก็คุณลุงที่ซื้อบ้านกับพวกคุณนั่นแหละ คุณพ่อผมเอง
ฮะ คุณลุงคือพ่อของบอส
ท่านอยากได้บ้านโครงการนี้ ผมให้ฟรีท่านก็ไม่เอา และท่านก็ฝากมาบอกว่า อยากให้คุณออมได้รับตำแหน่งผู้จัดการของสาขานี้ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้ออมเป็นผู้จัดการสาขานี้
ไม่เป็นไรครับ สาขานี้ต้องการให้คนดีๆอย่างคุณเข้ามาดูแลอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะบอส
ยินดีด้วยนะคะพี่ออม
จ้า
ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
จำไว้นะคะ คนเราอย่าอ้างถึงผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าทุกอย่างที่ทำลงไปแค่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน